Baby, I be pulling up, I'm pulling up. I don't really wanna fuck, just want your love.
Welcome to Afternoon Me นะคะ ว้าว กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวันนี้ทุกคน เราจะมาพูดถึงตามหน้าคลิปเลยคือ Skincare Routine ค่ะ skincare ที่นุ่นใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ มีอะไรบ้าง น้องๆที่นั่งเรียงรายอยู่ข้างหน้านี้ เดี๋ยวจะพูดถึงเขากัน ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะพูดถึง skincare หรือสิ่งที่นุ่นใช้ บอกก่อนว่านุ่นเป็นคนที่สภาพผิวอะค่ะ ผสมค่อนข้างไปทางมัน แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสิวมากขนาดนั้น แต่ว่าเราก็จะมี skincare ที่เกี่ยวกับสิวอยู่ เพราะว่าแบบก็ไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่ไม่มีเกิดมาไม่เคยมีสิวเลย ก็ไม่ใช่ขนาดนั้น อันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของนุ่นด้วยนะสำหรับที่นุ่นใช้ skincare ชิ้นนี้แล้วแบบคิดเห็นเป็นยังไง ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ย้ำตัวใหญ่ว่าส่วนตัวอ่ะงั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะบำรุงเนาะเราก็จะต้อง clean ทำความสะอาดผิวหน้าก่อน เราก็จะเรียงมาตั้งแต่อย่างนี้เลยก็คือเป็น cleansing water ค่ะ ตัวนี้นะคะนุ่นใช้เป็นของ Face in Face ค่ะ เป็น cleansing water ที่เราแบบ คือต่อให้เราไม่แต่งหน้าทุกคน เราก็ต้องเช็ด clean ผิวก่อนที่จะใช้โฟมล้างหน้าในการทำความสะอาดนะคะ อันนี้พวกคราบไม่ต้องเป็นคราบเครื่องสำอางพวกครีมกันแดด หรือว่าครีมบำรุงอะไรแบบมลภาวะที่เราออกไปเจอมาแต่ละวัน หรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้านเพื่อนลองดูนะแค่แค่บำรุงผิวอะไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเลย แล้วตอนเย็นเพื่อนลองมาเช็ดดู ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีสิ่งสกปรกหรืออะไรที่มันติดหน้าเราค่ะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะ คุณผู้ชายก็ควรที่จะใช้ ตัวนี้ค่ะเอ่อ cleansing water นุ่นเปลี่ยนค่อนข้างบ่อยเลยอะเป็นคนที่ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ เพราะด้วยความว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้ผิวแพ้ง่ายเนาะ เราก็จะใช้มาหลายยี่ห้อเลย แล้วตอนนี้ก็ใช้ตัวนี้อยู่ใช้ค่อนข้างดีค่ะ ตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่นบ่อยเหมือนกันนะที่วสันต์ลองไปดูนะ ส่วน Eye and Lips Remover ค่ะ เป็นสิ่งที่สาวๆนั้นมิควรจะขาด โดยเฉพาะสาวๆที่แต่งตาทาปากเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะเขาจะมี oil ผสมอยู่ อ่าเราก็เช็ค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 เขาแล้วก็ทำความสะอาดค่ะ เพราะว่าเราใช้ทั้งมาสคาร่าบางทีก็กันน้ำด้วย ลิปบางทีเราใช้ลิป matte ทาลิป matte อย่างเงี้ย ตัวเนี้ยช่วยได้ดีเลยทีเดียวนุ่นจะใช้ Maybelline ค่อนข้างบ่อยกับอีกตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยๆก็คือมิซูมิค่ะหมดไป แล้วก็ทิ้งขวดเขาไปแล้วเลยไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆดูตัวนั้นก็ใช้ดีเหมือนกันเรา clean หน้าเสร็จแล้วเราก็จะมาถึงขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้า ก็คือนี่ค่ะที่นุ่นใช้ตัวนี้เป็น Smith นะคะ Soft Jelly Wash ค่ะ เป็นเจลล้างหน้าของหมอโอ๊กนั่นเองที่ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินอยู่ นุ่นใช้ตัวนี้ทุกวันเลย everyday เขาเป็นเจลที่ไม่มีส่วนผสมของสารที่ก่อให้เกิดการแพ้ค่ะ พวกน้ำหอมพาราเบน สารกันบูด หรือว่าแบบแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มี แล้วก็เป็นเจลใสๆใช้ง่าย คือเวลาที่แบบมีสิวผดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเอาอยู่หมดเลยนะสิวอักเสบอะค่ะนุ่นจะใช้เป็นอีกตัวนึงแต่แต่นุ่นคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะเอาอยู่อะคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ ส่วนถ้าเป็นสิวแบบสิวอักเสบเลยอะเราจะหันมาหาน้องคนนี้มากกว่าคือ Eucerin Pro Acne Solution นะคะ Gentle Cleansing Foam ตัวนี้เป็นโฟมนะเขาจะมีตัวเจลกับตัวโฟมอย่างนี้นะคะนุ่นใช้เป็นโฟมเพราะอย่างที่บอกคือเราเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแบบว่าผสมไปทางมันอะสำหรับคนที่ผิวแห้งอะค่ะนุ่นก็จะเน้นให้ใช้เป็นแบบเป็นเจลมากกว่านะเพราะว่าใช้ตัวนี้ผิวก็จะเอียดแบบเอียดอะเอออย่างนั้นเลยตัวนี้ช่วยค่อนข้างดีค่ะในเวลาที่แบบมีสิวอักเสบขึ้นมาสิวที่มันแบบมีความเป็นหนองมีอักเสบนูนแดงเม็ดใหญ่ๆนุ่นก็จะหันมาหาคนนี้ค่ะ พอเราคลีนหน้าทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วเราก็จะมาสิ่งที่กลุ่มนี้ กลุ่มนี้คือนุ่นเรียกเขาว่าเป็นกลุ่มที่มีก็ดีไม่มีก็ได้ ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบต้องนีดขนาดนั้นทุกคนต้องแบบต้องมีอะไรอย่างขนาดนั้นนะคะเป็นสิ่งที่แบบมีก็ดีไม่มีก็ได้ก็คือน้ำตบแล้วก็โทนเนอร์นั่นเอง อ่ะเราจะมาหาโทนเนอร์คนนี้ก่อนโทนเนอร์โทนเนอร์ที่นุ่นใช้เป็นประจำทุกวันค่ะเป็น Pixi Pixi Glow Tonic นะคะ ตัวนี้เราได้มาโดยบังเอิญแล้วก็ชอบเดินได้มาแล้วก็ชอบอะค่ะคือเขาอะจะช่วยผลัดเซลล์ผิวใช่ไหมคะทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นแต่ก็ไม่ได้แบบใช้ปุ๊บหน้าดูขาวสว่างใสขนาดนั้นคือเธอน้องเป็นน้ำตบน้องเป็นโทนเนอร์อย่าคาดหวังกับน้องเยอะน้องแค่ช่วย เขาจะช่วยเรื่องปรับปรับสภาพผิวให้เราแบบดูกระจ่างใสขึ้นเพราะว่าเขาจะผลัดเซลล์ผิวเก่าของเราค่ะอย่างอ่อนโยนนะเพราะว่าตัวนี้คนที่ผิวแพ้ง่ายเขาเคลมไว้ว่าใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ผลัดเซลล์ผิวถึงกระทั่งทำให้ผิวเราแสบลอกออกไปอะค่ะเพราะนุ่นใช้เขาทุกวันเลยนะก็ไม่เคยผิวลอกผิวแห้งเพราะตัวนี้เลย เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าใครแบบว่ามีปัญหาเรื่องหน้าหมองคล้ำอะค่ะลองใช้ดูนะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ Origin หรือน้ำตบเห็ดที่ทุกคนรู้จักกันดี เขาจะเป็นน้ำที่เรียกว่าแบบเหมือนสามัญประจำบ้านอะเวลาที่มันมีแบบสิวผดเม็ดเล็กๆขึ้นนะคะเราก็จะใช้ตัวนี้เขาจะช่วยแบบปลอบประโลมให้แบบน้องสิวผดทั้งหลายอะลงไปนะใจเย็นๆฉันมาปลอบประโลมเธอแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันก็สิวผดเล็กๆค่ะจะหายไปค่อนข้างไวแล้วตัวนี้เขาจะเป็นน้ำแบบน้ำเลยนะทุกคนน้ำแบบจ๊อกๆเลยอะคือถ้าเทออกมาก็แบบ เนี่ยเนี่ย คือไหลไปแล้วจ้ะเป็นน้ำแบบจ๊อกๆอย่างนี้เลยอะ ตัวนี้ก็คือมีติดไว้นะคะแต่ว่าคนที่ไม่เคยใช้ต้องแนะนำว่าไปลอง test ดูก่อนนะแล้วก็ไปลองดมกลิ่นเขาก่อนว่าเขามีกลิ่น คือมันไม่ใช่เป็นกลิ่นที่เขาสังเคราะห์ขึ้นนะคะเป็นกลิ่นที่เขาแบบว่าได้สารสกัดมาจากเห็ดหลายๆชนิดของเขาซึ่งบางคนไม่ชอบอ่ะไม่ชอบที่แบบเอากลิ่นนี้ขึ้นหน้าอาจจะไม่ถูกใจแนะนำให้ไปลองก่อน เวลาเป็นสิวค่ะแน่นอนขวดสีเขียวหน้าตาคล้ายๆหลอดโฟมล้างหน้าเมื่อกี้เป็น Eucerin Pro Acne Solution Toner นะคะ ก็คือทำงานร่วมกันทำความสะอาดแล้วนะจ๊ะมาปรับสมดุลผิวก่อนตัวนี้จะแบบปรับสมดุลผิวเวลาที่ผิวเราเป็นสิวอะค่ะเขาจะช่วยช่วยในการปรับให้สิวเราอะใจเย็นลงแล้วก็พร้อมที่จะบำรุงต่อไป แล้วเป็นสิวเราก็จะใช้แบบเซตนี้ มาค่ะ มีก็ดีไม่มีก็ได้จบไปแล้ว เราจะมาถึงเซรั่มของเราซึ่งเรียงรายอยู่ตรงนี้ <laughs> เซรั่มของเรานะคะมาตัวแรก ตัวนี้เป็นวิชชี่ค่ะ เป็น mineral serum นะคะ เป็นเซรั่มที่ได้มาจากน้ำแร่ pre serum ค่ะ ก็คือใช้ก่อน ใช้ก่อนเซรั่มปกติเพราะเขาจะมีความแบบว่าซึมเข้าผิวค่อนข้างง่าย ตัวนี้ช่วยในทำให้แบบเหมือนผิวหน้าเราเรียบเนียนขึ้น แล้วก็อิ่มน้ำเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ นี่ตัวนี้นะ ก็คือเขาจะเป็นแบบเจลใสๆอะทุกคน ซึมง่ายมากค่ะ นี่ ปล่อยเขาไว้สักแป๊บนึงก็ซึมแล้ว แล้วก็บำรุงได้ต่อ ไม่ได้แบบมีกลิ่นอะไรที่แบบกระโตกกระตากออกมานะคะน้องคนนี้ ส่วนนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะต้องเห็น ดาราหลายๆท่านเป็นพรีเซนเตอร์และล่าสุดก็คือเป็นซองจุนกิ happy มาก ตัวนี้นะคะดรจิวค่ะ เขาปรับสูตรใหม่ด้วยนะทุกคนเข้มข้นขึ้น เขาจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ช่วยเรื่องริ้วรอย ริ้วรอยแบบเล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ช่วงวัยยี่สิบ ยี่สิบบวกๆแล้วแนะนำให้ใช้แล้วนะ เพราะว่าริ้วรอยมันเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน ถึงเราแบบบางคนแบบฉันยังไม่สามสิบเลย ฉันจะไม่ดูแบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับริ้วรอยหรอก ใจเย็น หน้าเราขยับทุกวันนะคะเราขยับพูดคุยหน้ายิ้มหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่กี่ขวบ ตั้งแต่เด็กๆจนโตมา ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ คิดว่าเราจะไม่เกิดริ้วรอยหรอคะ บางทีมันเป็นริ้วรอยตื้นๆอะที่เราไม่ได้สังเกตอะค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยเรื่องนั้นเหมือนกัน แล้วก็เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ เนื้อเป็นสีขาวๆค่ะ ซึมง่าย แล้วก็เนื้อบางเบามากอะผิวมันก็ใช้ได้ เพราะเราก็ใช้อยู่ ตัวนี้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะ ขอหยิบตัวนี้ขึ้นมาก่อน เป็น Let Me In Beauty ค่ะ เป็น Hydrating Serum ตัวนี้คือเซรั่มโสมป่าที่ช่วงหนึ่งคือโฆษณาบ่อยมาก คือหลอนหูมากเหมือนกัน เราไม่เป็นคนที่ชอบใช้เซรั่มเกี่ยวกับโสมอะไม่ว่าจะเป็นของแบบเซวาโซวาซูหรืออะไรเงี้ยค่ะที่เกี่ยวกับโสมอะเราชอบมากเลย แล้วก็ได้มาลองใช้ตัวนี้ดู เนื้อเขาเป็นสีขาวๆอะทุกคน อ่ะ นี่ดูความบิดเบี้ยวของดิฉัน นี่ค่ะ จะมีความหนักกว่าสองตัวนี้ มีความหนักกว่านิดนึง ไม่มากนะคะ จะหนักกว่านิดนึงเฉยๆ เราให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างดีค่ะ พวกโสมพวกนี้เขาจะแบบว่าช่วยแบบเรื่องสร้างเกราะป้องกันผิว ริ้วรอย เอาละริ้วรอย กันไว้ก่อน เพราะแบบยังไม่อยากสามสิบแล้วตีนกายาวมาขนาดนี้ไม่ได้ และอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เชื่อว่า หลายๆคนก็ต้องรู้จักเป็น Estee Lauder นะคะ Advanced Night Repair คือ เป็นเซรั่มในตำนานเหมือนกันนะ เนื้อเขาจะอย่างนี้ค่ะ สีอย่างนี้แล้วก็ใสๆ มีความแบบ ซึมง่ายเฉดเช่นเดียวกัน อันนี้เวลาเรารู้สึกว่าเราหน้าโทรมอะค่ะ เราจะคว้าหาตัวนี้ก่อนเลยวันนี้หน้าเหนื่อยร่างเหนื่อย เราก็จะคว้าหาตัวนี้ก่อนเลย เพราะว่ามันจะช่วยซ่อมแซมสภาพ ผิวเราอะค่ะ ได้ค่อนข้างดีตื่นมา เราก็จะดูแบบหน้าไม่เหนื่อยละ ใช้ชีวิตต่อไปอีกวันนึงได้ แบบว่าหน้าไม่ได้ดูแบบล้าโทรมผิวดูเหือกอะไรขนาดนั้น ตัวนี้ช่วยได้ค่อนข้างดีค่ะ เติมความชุ่มชื้นเป็นหลัก จบไปกับเซรั่ม เราจะมาดูครีม ซึ่งทุกคนเห็นว่าครีมมันจะมีแค่นี้ อ่ะเราจะพูดถึงตัวนี้ก่อนละกัน Bobbi Brown Vitamin H Rich Face Base ค่ะ เป็นครีมที่มีส่วนผสมของวิตามิน E อะไรอย่างเงี้ย วิตามินแบบหลาย ๆ ตัวนะ เขาจะมีกลิ่นเป็นกลิ่นส้มอ่อนๆ แล้วก็เนื้อจะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันจะมีความค่อนข้างข้นและหนักนะ คนที่ผิวมันมากๆเลยอะค่ะ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าต้องใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างน้อย อย่างนุ่นน่ะนุ่นก็ใช้ในปริมาณที่น้อยเหมือนกัน เราก็จะแบบปาดขึ้นมานิดนึงแบบว่า warm warm เกลี่ยๆเขาแล้วก็แตะบางๆเกลี่ยๆไปค่ะ เกลี่ยง่ายนะ เห็นเนื้อเขาหนักๆอย่างเงี้ย แล้วตัวนี้ดีอีกอย่างนึงคือเขาเป็น primer ในตัวด้วย พอเราทาเข้าไปอะค่ะ แล้วเราแต่งหน้าทับอะมันจะทำให้เครื่องสำอางเราติดทนนานขึ้น ดี ส่วนเวลาเป็นสิว เราก็ต้องมีครีมมีอะไรบำรุงเกี่ยวกับสิวเนาะเขาเป็นมนุษย์ที่แบบยังสิวขึ้นอยู่อะตัวนี้ค่ะคือ Pro Acne Solution นะคะของ Eucerin ก็คือลายเดียวกัน เอาง่ายๆคือเวลาเป็นสิวอะค่ะสิวที่แบบหนักหน่วงอะมากกว่า สอง เม็ดขึ้นไปอะเราจะคว้าหากลุ่มนี้เลย เราจะหยุด skincare ทั้งหมดแล้วก็มาใช้กลุ่มนี้ค่ะ โฟมล้างหน้าโทนเนอร์แล้วก็ตัวนี้เป็นครีมนะคะ เป็นครีมแบบกึ่งเจลอะเพราะว่าเนื้อเขามีความแบบว่าเจลๆนะคะ สีเหลืองๆเนื้อเขาจะเป็นสีเหลืองเนี่ย แล้วก็เกลี่ยง่ายเป็นครีมที่เบาอะค่ะ ไม่หนักหน้าเพราะว่าเขาอะค่ะ ช่วยในเรื่องของการป้องกันผิวแล้วก็ช่วยควบคุมความมันส่วนเกิน ที่จะเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดสิวขึ้นมา เวลาไม่เป็นสิวก็จะทาเขาทั่วหน้าเลยค่ะ เราจะไม่ได้ทาแค่บริเวณที่เป็นสิวแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะคุมทั้งหน้าให้อยู่ไม่ให้มันขึ้นที่อื่นด้วย เราก็ใช้ตัวนี้ทาทั้งหน้า พอสิวยุบปุ๊บเราก็ค่อยกลับมาใช้ skincare ปกติ นี่นะคะ แล้วก็มาถึง สองตัวสุดท้ายค่ะ ก็คือ Eye Cream นั่นเองนะคะ Eye Cream ที่ใช้ตัวนี้ก็เป็นของ Yves Rocher ค่ะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องแบบการลิฟต์ลิฟต์ใต้ตาขึ้นให้มันยกกระชับขึ้นค่ะ คือนุ่นเป็นคนที่มีปัญหาบริเวณรอบดวงตาก็คือเป็นคนที่มีชั้นตา ชั้นตาเขาเรียกว่าอะไรถุงใต้ตา ถุงใต้ตาค่ะ เห็นค่อนข้างชัดเห็นไหมแล้วพอเรายิ้มมามันก็จะเกิดเป็นริ้วรอยใต้นี้ เราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ช่วยในการกระชับเข้าขึ้นนิดนึง กับอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ใต้ตาคล้ำคล้ำแบบเหมือนเป็นภูมิแพ้อะค่ะ ที่ eye cream ชนิดไหนในโลกนี้ก็คือไม่ได้ทำให้สว่างขึ้นได้เลย อีกตัวหนึ่งที่จะใช้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นฮัสเล่ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องความกระจ่างใสใต้ดวงตา นิดหน่อยสำหรับนุ่นนะ ตัวนี้ช่วยได้นิดหน่อย แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้รอบดวงตาค่ะเขาจะเป็นเนื้อครีม นี่คือใช้แบบจริงจัง แกแล้วคือปริมาณที่ได้กับราคา คุ้มมาก ได้ปริมาณเยอะเลยอะค่ะ สามสิบมิลลิลิตร นะทุกคน ตัวนี้ และนี่คือทั้งหมดคือ skincareroutine ที่นุ่นใช้อยู่ณตอนนี้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะว่าคลิปนั้นมาเราจะได้ดู ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปวันนี้ รักนะ บ๊ายบาย